ครับนี่ หัวอาหารที่ ผสมเรียบร้อยนะครับ ผสมกับข้าวฮักแดงนะครับข้าวฮักแดงส่วนหนึ่งข้าวฟ่างหนึ่งส่วนนะครับ ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ นะครับ นี่ข้าวฮักแดงนะครับ นี่ข้าวฟ่างนะครับ อาจารย์ ข้าวฟ่าง ตัวนี้ก็จะเป็น ดินเอียดนะครับ ดินเอียด เอาไว้ให้ นกฝึก นกขัดเห่านกต่อเห่ากินนะครับ ก็ผสมในกระบอกเหยื่อในกรงนะครับ ให้นกต่อให้กิน นะครับ ตัวนี้ก็ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ เมื่อนี้กะ ช่วงเที่ยงเที่ยงวันอังคาร ที่ 13 พฤษภาคม 2568 นะครับ เมื่อนี้กะ ได้มีโอกาสมาทักทายอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ เมื่อนี้ก็ พอดีกับ อาหารเสริมหัวอาหารนกเขาหมดนะครับ ก็เลยได้ สั่งมานะครับ เดี๋ยวไปเอามาตาในโพธิ์เจริญนะครับโพธิ์เจริญในอำเภอเมืองนะครับ อาจารย์ ไปเอามา หนึ่งกระสอบนะครับ เม็ดข้าวฟ่างนะครับ เพราะว่าผมจะได้ผสมนะครับ ผสมข้าวฮักแดงนะครับ การกินของนกก็จะได้ คึก ก็จะได้หาวนะครับ เวลาเอาไปต่อจะได้ขันทนนะ มันจะมีข้าวฮักแดงนะครับข้าวฮักแดง15โลโลละ15บาทนะครับข้าวฮักแดงอาจารย์ ครับ ข้าวฮักแดง15โลโลละ15บาท150นะครับ กับ เม็ดข้าวฟ่างนะครับ1กระสอบ1กระสอบนี่ตกกระสอบละ25โลนะครับ จะ25โลก็อยู่ที่750นะครับ1กระสอบ เดี๋ยวผมจะเปิดให้อาจารย์ในเบิ่งนะครับ ครับ เม็ดข้าวฟ่างก็จะเป็น ถ้าขายเป็นโลก็จะอยู่โลละ 38 บาทนะครับ อาจารย์ ครับ ก็อยู่ที่ 750 ต่อหนึ่งกระสอบ กระสอบละ 25 โลนะครับ ก็มาผสมกับข้าวฮากแดงนะครับ คือการผสมกับข้าวฮากแดงหนึ่งส่วนนะครับ ข้าวฮากแดงสองส่วน ข้าวฟ่างหนึ่งส่วนนะครับ ก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อาจารย์ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เวลาลงเฮากินนี่ก็จะได้คึกนะครับ เฮาก็บ่ต้องให้หลายนะครับ พวกนี้ คือข้อสำคัญก็คือเฮาต้อง อาหารหลักเพิ่นก็คือข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกนี่ให้เพิ่นมาอาหารหลักอันดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นอาหารเสริมนะครับ จะพวกเป็นหัวอาหาร หัวอาหารเม็ดข้าวฟ่างนะครับ ครับ กระสอบนี่ก็จะ 25 โล กับตัวนี้ 15 โลครับ มาผสมกันนะครับ สูตรของผมก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเอาให้อาหารนกนะครับ ผมจะให้กินเบิดทุกโตนะครับ นกใหม่ นกคัด นกนี่ ผมจะให้กินนกต่อนำนะครับ บ่แม่นว่าให้กินแต่นกต่อนะครับ ก็การเลี้ยงนกนี่ก็จะใช้ต้นทุนสูงแหน่จักหน่อยนะครับ นกที่เฮาจะคัดเป็นนกต่อนี่ก็จะมีหัวอาหารนะครับ หัวอาหารเสริมนะครับ บางครั้งเฮาก็นกอยากจะบำรุงรักษา ก็คือบางเทื่อเพิ่นเป็นสิวเป็นหยังจั่งซี้ เฮาบำรุงรักษาเพิ่น เฮาก็ต้องมาซื้อน้ำมันตับปลานะครับ แช่ตู้เย็นไว้นะครับ เวลาเป็นสิวเป็นหยังนี่ เฮาก็จะได้รักษาเพิ่นทันท่วงทีนะครับ น้ำมันตับปลาป้อน 2 เม็ดนะครับ เอาน้ำใส่แล้วก็ป้อนเพิ่นนะครับ เวลาเพิ่นสิวลงตา บาง คือคันเป็นแฮงแหน่ สิวก็อาจจะสิวลงคอนะครับ ลงคอ ก็รักษายากนะครับ ถ้าสิวลงคอ คือการรักษานี่ก็จะมี เฮาก็เอาน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งเฮาหยดลงนะครับ ใส่สลิงหยดลงในปากเพิ่นสองหยดนะครับ ก็ตามด้วยน้ำมันตับปลาลงไป 2 เม็ดนะครับ เพราะว่าเสียงเพิ่น จะบ่ค่อยออกนะครับ ถ้าสิวเพิ่นลงคอ ขันจะเสียงแหบๆ เสียงบ่ค่อยออกนะ คืออาการของการเป็นสิวลงคอ เฮาจะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังนะครับ คืออันดับแรกก็คือเฮากำเพิ่นออกมานะครับ กำออกมาแล้วเฮาก็น้ำผึ้งนะครับ ใส่สลิงหยดลงไปสองหยดนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันตับปลานะครับ ประมาณสัก 4-5 วัน เสียงก็จะค่อยกลับคืนสู่สภาพปกตินะครับ อาจารย์ คือการบำรุงรักษานะครับ ครับ สูตรการบำรุงรักษานกเขาที่สิวลงคอก็จะมีคือน้ำผึ้งนะครับ เอาแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ถ้าเฮามีเฮาก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้ น้ำผึ้งเอามารักษาเพิ่นเวลาเพิ่นอาการคืออาการเป็นสิวลงคอนะครับ ขันบ่อยากออกนะครับ ขันเสียงแหบเสียงแห้ง ขันบ่อยากออก คือสิวเพิ่นจะเป็นซาขาวๆ อยู่ในคอนะครับ เฮามองบ่เห็นนะครับ เฮาก็เอาน้ำผึ้งลงไปสองหยด แล้วก็ตามด้วยน้ำมันตับปลานะครับ คือเพิ่นก็จะค่อยฟื้นฟูขึ้นมา ก็ประมาณ 4 วัน 5 วันนะครับ เสียงก็จะกลับมาคืนสู่ปกตินะครับ อาจารย์ ก็คือ ก็จะบ่มีหยังมากมายนะครับ อาจารย์ การผสมหัวอาหารนี่ก็จะ ของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ กับเป็นดินเอียดนะครับ อาจารย์ ดินเอียดนี่คืออย่าให้ขาดนะครับ ดินเอียด ดินเอียดนี่สอบหนึ่งนะครับ เฮาก็ให้เพิ่นในกระบอกเหยื่อในกรงนะครับ กระบอกเหยื่อในกรง เฮาก็ต้องเอาใส่ให้เพิ่นกินดินเอียด อย่าให้เพิ่นขาดนะครับ ดินเอียดน่ะจะโตบำรุงรักษาพวกกระดูกนะครับ กระดูก บ่ให้กระดูกอ่อน ให้เพิ่นคึก ให้เพิ่นได้กินอาหารได้ดีนะครับ ตัวนี้คือการเด้งการกินอาหารได้ดี ดินเอียดนะครับ ให้เพิ่นกินอาหารเจ๊ะได้แซ่บได้หรูนะครับ บ่เบื่ออาหารนะครับ กินแล้วก็จะขี้ เพิ่นก็จะน้ำอ้อมขี้จะฮาวนะครับ อาจารย์นะครับ คือสูตรของผมก็จะประมาณนี้นะครับ จะเอามาบอกกล่าวเล่าสู่ให้อาจารย์ FC มือใหม่ที่เลี้ยงนกได้รับฟังนะครับ เอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ถ้ามันดีก็เอาไปใช้นะครับ เพราะว่าผมเอามาใช้แล้วก็คือได้ผลนะครับ อาจารย์ FC ทุกคนก็เอาไปลองใช้พลิกแพลงเบิ่งนะครับ มื้อนี้ผมก็ได้เฮ็ดเพนียดนะครับ เฮ็ดเพนียดหลังหนึ่งนะครับ ให้ FC ของผมทางหัวตะพานนะครับ เพนียดของทางเดียว ผมก็เฮ็ดเหมือนประมาณ 2 วัน 3 วัน 3 วันก็คงจะแล้วนะครับ เพนียดหลังนี้นะครับ อาจารย์ ก็คือ มื้อนี้ก็ได้มาทักทายอาจารย์ได้มาบอกวิธีการผสมนะครับ ผสมหัวอาหารนะครับ ให้นกต่อเฮาได้กินกันนะครับ กินแล้วก็จะเป็นการบำรุงเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นคึกให้เพิ่นห้าวนะครับ คือสูตรของผมเองนะครับ ที่ผมได้เฮ็ดให้นกฝึก นกผมคัดมานกต่อผมเลี้ยงมาได้กินตลอดนะครับ ก็มาแบ่งปันให้อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคน ได้รับชมรับฟังนำกันนะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ ที่มารับชมให้กำลังใจนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็บ่มีอิหยังหลายนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ